ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรายังอยู่ที่สิงห์บุรีนะครับและมีร้านที่จะแนะนำในช่วงสภาชวนชิมครับ นั่นก็คือร้านเจริญทิพย์ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับเฮียปอเจ้าของร้านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจริญทิพย์นี่เปิดมานานยังครับ
เปิดมาถ้าสมัยตั้งแต่รุ่นคุณพ่อก็ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
โอ้ โอ้โหนานมากเลย
นะครับแปดสิบปีมาแล้ว
อือหือ
ครับแล้วมารุ่นผมนี่ก็เป็นรุ่นลูก แต่เป็นช่วงที่สาม
ลูก
เพราะมีพี่สาวตอนนี้อายุแปดสิบปี
อืม
นะครับก็ดำเนินกิจการตรงนี้มาต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
จนทั้งถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับ
ก็เป็นเรียกว่าเป็นตำนานของร้านอาหารจังหวัดสิงห์จริงๆครับ
นานมากครับนานมากเพราะว่าผมเคย
คือเป็นร้านแรกของจังหวัดสิงห์บุรี
ผมเคยได้ดูก็สมัยนั้นร้านเจริญทิพย์ก็ไปออกรายการของหม่อมถนัดศรีนะครับสมัยนั้นก็ได้ดูอยู่
ครับ
ฮะ ก็นั่นก็คงจะระยะหลังแล้ว
ระยะหลายปีมาแล้ว
ใช่ไหมฮะเป็นเป็นเป็นรุ่นเฮียปอละ
เป็นสิบสิบปี รุ่นแล้วครับรุ่นผมแล้ว
คือไม่ไม่ไม่ใช่รุ่น
ใช่ครับ
ไม่ใช่รุ่นเตี่ยแล้วตอนที่ได้ดู
รุ่นผมแล้วครับ
อืม
รุ่นสมัยคุณพ่อน่าจะเป็นนิตยสาร
ส่วนใหญ่
เป็นครับจากสยามรัฐ
พวกขวัญเรือนพวกอะไรพวก
สยามรัฐรายสัปดาห์นะครับ
เอ่อสมัยหม่อมคึกฤทธิ์
ครับ สมัยนั้นครับผมใช่ยุคนั้นครับ
ครับ อืม และอาหารละ
แล้วก็มายุคฟ้าเมืองไทยรุ่นปี
อ่าฟ้าเมืองไทย
สองพันห้าร้อยเก้านะรุ่นสยามรัฐรายสัปดาห์
ครับฟ้าเมืองไทยยังได้อ่าน
ปีสองพันห้าร้อยสาม
ก็ยังยังออกอยู่ครับอ่าฮะ
เออครับผมก็ห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับแล้วมายุคผมนี่
ก็ห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ
ยี่สิบกว่าปีหลังมานี้ก็
ก็ยุคเราก็หกสิบกันแล้ว
ยกทีวีครับ
นะยุคอายุหกสิบกันแล้วอืมครับแล้วอาหารนี่ปรับเปลี่ยนไปไหมฮะปรับเปลี่ยนไปจากสมัยเตี่ยสมัย
ยก ใช่ครับผม ปรับเปลี่ยนฮะ ครับก็เราก็ต้องพัฒนาเรื่องอาหารปรับเปลี่ยนรสชาติบ้างแต่ยังคงรักษา
อืม
คุณภาพของอาหารเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ครับแล้วก็สูตรเก่าๆแล้วก็ยัง
ยังคงไว้
คงอนุรักษ์เอาไว้ครับ
อืม
อาหารโบราณโบราณเราก็ยังคงรักษาเอาไว้
เมื่อก่อนนี้เราจะเน้นพวกหมูพวก
เป็นปลาท้องถิ่นตรงนี้เป็นปลาเป็นหลักเพราะนั้นฝีมือในด้านการปรุงอาหารที่ทำจากปลาเนี่ย
เป็นปลา
ทางสิงห์บุรีเนี่ยจะมีฝีมือในด้านการปรุงอาหารประเภทปลา
เพราะเขาขึ้นชื่ออยู่
มากที่สุดสำหรับประเภทอาหารตัวอื่นเราก็จะได้เปรียบตรงที่ว่า เรา ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องเนื้อสัตว์มามากก็จะรู้ว่าควรจะนำหมูมาทำอะไรทำเอานำไก่มาทำอะไร
ครับ อืม อืม
อย่างเงี้ยมันจะมันมันจะได้เปรียบตรงนี้ครับ
แต่พอมายุคนี้สมัยนี้นี่คือหมูนี่จะลดน้อยลง
คือ ลดน้อยลงครับก็มีผู้บริโภคน้อยลง
ใช่ไหมฮะแต่จะมีปลาเนี่ยมาแทนที่ขึ้น
จะมีปลามากนะฮะ
อืมส่วนใหญ่จะเป็นปลาอะไรบ้างครับ
ก็ที่นี่จะจะใช้ปลาพื้นถิ่นคือปลาม้า
ปลาม้า
ปลาเนื้ออ่อนแล้วก็เป็นปลาช่อนแม่ลาที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก
ฮะ อือ ฮะครับอืม
นะครับแล้วก็ยังมีเป็นปลาจากทะเล โดยเฉพาะที่ร้านผมจะเป็นร้านแห่งเดียวในจังหวัดสิงห์บุรีที่ใช้ปลาเก๋าแท้ๆนะครับนำมาปรุงอาหารนะครับ
อือฮึ ครับ
อย่างวันนี้ก็จะได้ลองชิมดูนะครับเป็นเนื้อปลาเก๋าล้วนๆนะครับไม่มีก้างเจือปน
ปลาเก๋าใช่ไหมฮะ อ๋อ ครับ
นะครับเราจะใช้เนื้อล้วนๆนำมาปรุง
นี่สมัยก่อนนี่ปลาเก๋าไม่มีใครกิน
ครับร้านผมจำหน่ายปลาเก๋ามา
เขาจะกินปลากระพงกินปลาอะไรแต่ปลาเก๋านี่เขาไม่กินกัน
ใช่แต่ร้านผมจำหน่ายปลาเก๋ามาสี่สิบกว่าปี
ใช่ไหม
ครับตั้งแต่สมัยปลาเก๋าไม่มีราคาครับผม
นี่นี่นี่ ครับนี่คือสิ่งที่แปลกนะครับเพราะว่าอย่างภูเก็ตพังงากระบี่นะฮะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือย่านโน้นเมื่อก่อนในชาวประมงพอเวลาจับปลาเก๋าขึ้นมาได้เขาจะโยนทิ้งหมดเลย
ครับ ใช่ครับ
ครับเขาจะเลือกแต่ปลากระพงเอ่ยปลาอะไรเอ่ยแต่ถ้าปลาเก๋ามาคือโยนทิ้งเลย
นั่นแหละครับ ครับ
คือไม่เอา
เหมือนกับปลาหมอทะเล
อ่ะประมาณอย่างนั้นใช่
ปลาหมอทะเลเมื่อสมัยก่อนก็ไม่มีราคาแต่ร้านผมก็นำมาปรุงอาหาร
ก็ไม่มีราคา ใช่ไหมฮะ
มาระยะหลังๆนี่กิโลหนึ่งเป็นพัน
มันแพงขึ้น
ก็จำหน่ายไม่ได้เพราะว่ามันอยู่บ้านนอก
ครับ
นะครับเราอยู่บ้านนอกอยู่ตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ราคาอาหารก็จะต้องถูกกับในราคา
มันก็ต้องถูกกว่าคนอื่นเขา
ในตัวเมืองครับผม
ครับใช่อืมแล้วที่เอ่อสมัยก่อนเอาสมัยก่อนเลยสมัยเตี่ยเนี่ยขึ้นชื่อที่สุดเนี่ยของเจริญทิพย์คืออะไรฮะ
ครับ ครับ ขึ้นชื่อสมัยคุณพ่อผมเลยก็มี ไข่ฟู
อ่าไข่ฟูครับไข่ฟู
ไข่ฟูคุณพ่อผมนี่ทำให้กับญี่ปุ่นทานพวกญี่ปุ่นจะมา
อืม
ร้านผมจะอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
อืมก็เลยมีทหารญี่ปุ่นที่เข้ามา
ที่เรือ เรือทหารญี่ปุ่นมาครับนำเรือมาจอดแล้วก็มาทานอยู่ที่บ้านบ้านผมก็จะเป็นบ้านเล็กๆสมัยนั้นผมยังไม่เกิด
ครับ อืม ครับ
นะครับคุณพ่อก็ทำเป็นไข่ฟู เป็นรูปกลมๆให้ ญี่ปุ่นทาน
ให้ญี่ปุ่นทาน
ญี่ปุ่นศรัทธามากเลยบอกเหมือนพระอาทิตย์
ชอบ เหมือนพระอาทิตย์อืม
ครับ ก็จะสนับสนุนเชิดชูเขา
เหมือนเชิดเชิดชูเขา โอ้
อันนั้นก็จำสมัยนั้นดัง
นี่คือสมัยโกโบริเลยนะ
แล้วก็มาเป็นสลัดหมูสัน
อ่าสลัดหมูสันที่หม่อมมามาชิมครับผม
ที่ หม่อมราชวงศ์สศรี ได้มาชิมแล้วก็ลงไปในนิตยสารว่าเป็น
ฮะ
อาหารเชนชวนชิม
อาหารเชลเชิญชิม
ยุคลุกหลังๆมาเป็นเชนชวนชิมยุคนั้นยังไม่มีเชนชวนชิม
ครับ
ยุคนั้นยังเป็นเขียนให้กับสยามรัฐรายสัปดาห์ครับ
สยามรัฐฮะอืม
แล้วก็มายุคปี สองพันห้าร้อยเก้า ลงฟ้าเมืองไทยถึงจะมาเป็นเชนชวนชิมยุคนั้น
อืม
นะครับ
นี่พอจากจากอดีตมาจากรุ่นเตี่ยแล้วพอมารุ่นลูกรุ่นลูกนี่คือตอนนี้จะเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่สาม
รุ่นที่สามคือรุ่นที่สองและรุ่นที่สาม
ใช่ไหมฮะ ควบกัน
คือรุ่นควบกันคือรุ่นที่สองก็คือพี่สาวผมซึ่งเวลานี้อายุแปดสิบปี
อืม ก็คือไม่ทำละ
ก็ไม่ทำแล้ว
ก็ให้น้องชายทำ
ก็ให้ผมผมก็ดำเนินต่อตั้งแต่จบ
ครับ
มัธยมปลายมันก็ ดำเนินกิจการต่อ
และนี่ต่อไปจากเฮียปอย
ก็ลูกรุ่นลูกแล้วครับครับผม
ก็จะเป็นรุ่นลูกอีกใช่ไหมฮะ ก็คือลูกสาวคุณเบญจมาภรณ์ก็คือเป็นลูกสาวต่อไป
ลูกครับ ครับผม ลูกสาวต่อไปครับผม
อืมก็ต่อไปนี้ก็จะเป็นรุ่นที่
รุ่นที่สี่
สี่บวกสาม
ครับใช่
อืมก็จากหนึ่งเป็น
<laughs> ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังทำคู่อยู่กับผมอยู่
ตอนนี้ใช่ไหมฮะอืมแต่อาหารนี่ก็คือปรับเปลี่ยนไป
ใช่ครับผม ปรับเปลี่ยนไปครับก็ก็จะคงสภาพรสชาติเหมือนเดิมเพราะว่าเด็กจะเติบโตมากับรสชาติอาหารแบบที่เรา
เออ ครับ
ปรุงอยู่ทุกวันนี้แล้วก็เราจะมีสูตรของเราปรุงอยู่เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไม่กลัวเรื่องการสูญหายของตำรับอาหาร
อืม ครับ ของ ของฝีมือ
ของฝีมือครับ
อืมเพราะว่าจริงๆแล้วมันเขาเรียกเสน่ห์ปลายจวักมันก็ยังอยู่อยู่
ใช่ครับ คือการได้ชิมทุกวัน
รสมือ
การได้รสชาติ
ความคงที่
คุ้นเคยทุกวันนะฮะก็จะจะรู้รสว่ารสต้องเป็นแบบนี้ครับมันก็จะได้รสชาติของอาหารที่แท้จริงแล้วเกี่ยวกับ
อืม ครับ อืมแต่เนี้ย คือเจอกันมาหลายครั้งแล้วเนี่ยร้านอาหารเนี่ยถ้าเกิดสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาเนี่ย
ครับ
ฝีมือกับรสชาติเนี่ยมันจะคงที่
ครับ
ครับแต่ถ้าขาดไปสักรุ่นเนี่ยแล้วไปต่ออีกรุ่นเนี่ยมาต่อกันไม่ค่อยติด
ใช่ครับและสิ่งสำคัญที่สุดคือวัตถุดิบต้องสด
ต้องสดครับ
การจำหน่ายอาหารนี่ต้องมีความซื่อสัตย์
อืม
กับวิชาชีพตัวเองคือเราต้องคัดสรรอาหารที่มีคุณภาพที่ดี
ใช่ ครับ
ตอนนี้อยู่บ้านนอกนี่จะได้เปรียบตรงที่ว่าเราไม่มีค่าใช้จ่ายสูง
เดี๋ยวนี้ไม่บ้านนอกแล้วนะเดี๋ยวนี้เจริญแล้วนะ
นะครับ นะครับเจริญแล้วแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็จะไม่รุนแรงเหมือนอยู่ใน
ครับ ก็จะไม่เหมือนอยู่ในกรุงในเมืองนะฮะครับ
กรุงเทพครับผม ก็จะ
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ต่างประเทศนะครับถ้าเกิดแวะเวียนมาเที่ยวสิงห์บุรีก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านเจริญทิพย์นะครับร้านนี้มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดครับเพราะร้านนี้คือร้านแห่งตำนานนะครับมีตำนานการทำอาหารมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับก็หลายๆครั้งที่ผมแวะเวียนผ่านมาที่นี่ส่วนใหญ่แล้วผู้ใหญ่เนี่ยจะแนะนำให้มาร้านนี้
ครับ ครับ
เป็นที่รู้จักกัน
ใช่ครับท่านจะรู้จัก
ครับเป็นที่รู้จักกันมากในวงการผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะจากกรุงเทพเนี่ยเขาจะแนะนำก็คือมาร้านนี้
ครับ ครับผม
แต่วันนี้เป็นวันแรกที่ผมเจอเฮียปอ
ครับ
และผมก็ยังเป็นคนที่ไม่เชื่อใครง่ายๆเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อเฮียปอจนกว่าผมจะได้ชิมก่อน
<laughs> ครับผม
ครับเฮียปอมีแนะนำวันนี้มีอะไรบ้างฮะ
แนะนำวันนี้มีมีเชิงปลากายนะครับเชิงปลากายตัวนี้เราจะคัดคัด ปลากายตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่มากน้ำหนักประมาณตั้งแต่สามกิโลถึงสี่กิโลขึ้นไป
อืม อันนี้นะฮะ
นะครับจะใช้เชิงของ
อ่า ให้ดูให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับนี่คือนี่คือเชิงปลากาย
เอ่อหนู น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
แค่เห็น เชิงปลากายเชิงขนาดนี้เนี่ยตัวก็ต้องแน่ใจอยู่แล้วว่าจะต้องใหญ่แน่นอนนะครับ อันนี้คือเราใช้ทอดกระเทียมพริกไทย
ใช้ทอดกระเทียมพริกไทยครับหมักด้วยกระเทียมพริกไทยแล้วก็นำมาชุบแป้งทอดนะครับ
อืม อ๋อมีน้ำจิ้มใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้เป็นอาจารย์นะครับอาจารย์สำหรับทานกับ
อันนี้คืออาจารย์ อ๋อ
เชิงปลากาย
ท่านผู้ชมดูนะครับน้ำอาจารย์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะฮะแต่ละร้านแต่ละร้านนี่คือถ้าดูกันจริงๆแล้วเนี่ยอย่างอาจารย์ที่นี่นะฮะดูได้เลยนะครับ แค่เห็นน้ำนี่เรารู้ทันทีเลยบางแห่งนี้จะเหนียว
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
แต่ที่นี่เนี่ยจะไม่เหนียวเลย
ไม่เหนียวครับ
นี่จะไม่เหนียวเลยฮะ
ครับ
จะเป็นอาจารย์ที่ที่ไม่เหมือนใคร
ครับผม
แล้วอย่าง อย่างนี้เราคือเราเอามาเป็นตัวเลยใช่ไหมฮะปลากาย
ครับก็จะเอามาเป็นตัวส่วนเนื้อก็
เราก็เก็บเอาไว้แกงหรืออะไรพวกนี้ลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
จะเอามาทำเป็นแกง ครับเป็นแกงลูกชิ้นอย่างนี้ครับเป็นอย่างที่แกงป่าลูกชิ้นนำมาทำเป็นทอดมันปลากาย
อืม ครับ
นำมาทำเป็นเส้นปลานะสำหรับเอามายำมันเปลี่ยนแปลงได้หลายรูปแล้วก็มีอาหารที่เป็นตำรับที่เราคิดค้นขึ้นมาคือปลากายทองคือเนื้อปลากายที่นำมาชุบขนมปังป่นและทอด
อืม อืม ได้หลายรูปแบบ อ๋อแล้วทอดให้เหลือง
อ่า ทอดให้เหลือง
ก็เลยกลายเป็นปลากายทอง
อ่าครับผมลักษณะเหมือนปลากายทิพย์
ครับ
ครับผมก็ขอเรียนให้ทราบตรงนี้นึกว่าปลากายทิพย์นะฮะได้นำสูตรของผมไป
อือฮึ อ้าวสั่งนั้น
ครับแล้วก็เลยไปใช้
ไปใช้ชื่อว่า
ชื่อของผมแฝงอีกหนึ่งด้วย
อ้าวกายเอาทิปไป
หนึ่งคำว่าทิพย์ เอาเป็นปลาทิพย์ของผมไป
ก็โอเคครับ
แต่เขาไม่สามารถที่จะใช้ปลากายทำได้เพราะว่าเนื้อปลากายถ้าไปทำแล้วถ้าเก็บเอาไว้มันจะดำ
หืน
จะดำเป็นสีดำแล้วก็จะมี
ฮะครับ อือฮึ
เนื้อจะเหนียวมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องไปเปลี่ยนเป็นเนื้อปลาอินทรี
อ๋อ
ครับ
อินทรีย์ก็เหนียว
เพราะฉะนั้นรสชาติของการทาน ปลาทิพย์กับปลากายทองจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับเพราะระหว่างเนื้อปลาอินทรีย์กับเนื้อปลากายก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ครับผม ไม่เหมือนกันครับ
นี่ปลากายนี่คือ อัน
คือเชิงของมันเขาเรียกเชิงเชิงคือตรงช่วงล่างท้องใต้ท้องที่จะมีใบที่สำหรับ
อันนี้คือเชิง ครับ
กระพือในเวลาว่ายน้ำ
อ๋อเวลาว่าย
นะฮะ
แล้วอย่างนี้นี่
แล้วก็ช่วงล่างแล้วก็
อย่างนี้นี่เขาบอกว่ากระดูกมันก็ป่นหมดเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ป่นฮะจะมีจะมีก้างเยอะสำหรับถ้าตัวเล็กๆนะฮะแต่ถ้าตัวใหญ่ๆอย่างนี้
ป่นไหมฮะ อ๋อครับ
จะก้างมันก็จะใหญ่ตามตามเชิงเพืราะฉะนั้นผมจึงต้องคัดสรรเอาเชิงเพราะว่าผู้สูงอายุทานเยอะ
อ ม มันนิ่มอ่ะ
นะฮะ เพื่อจะนุ่ม
อืม นุ่มมากเลยฮะ
นะฮะครับ
อันนี้ไม่ได้ชุบแป้งมาก
ชุบไม่ชุบชุบแป้งเบาบางฮะใช้ชุบแป้งแห้งบางๆครับ
อืม อืม
แล้วก็ทานกับอาจารย์ก็จะได้รสชาติเข้ากันครับ
เข้ากัน ครับเข้ากันมากเลยอ่ะปลากายนี่ไปแล้วผมรับประกันได้เลยว่าปลากายอร่อยจริงครับทีนี้เรามาดูปลาเก๋า
หาปลาเก๋าปลาเก๋าตัวนี้ครับ
ร้านนี้เขาขาย
ก็จะมีน้ำซอสมะขามที่เป็นน้ำสามรส
สี่ ร้านนี้เขาขายมาสี่สิบปีแล้วนะครับจากสมัยก่อนที่ไม่มีใครกินปลาเก๋ากันเลยแต่ผมเคยไปกินที่กระบี่ครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ปลาเก๋าแบบนี้ฮะก็คือชุบแป้งแล้วข้างล่างก็จะมีเต้าหู้ด้วย
ครับ ครับ
อือหือซึ่งเต้าหู้ของเขาเนี่ยเขาใช้เต้าหู้ขาว
อ๋อครับ
ฮะ
ที่นี่จะใช้เต้าหู้ถั่วเหลืองแท้ๆเป็นเต้าหู้ที่
มันจะไม่เหมือนกันใช่ครับ
ทำในจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็เป็นเต้าหู้ที่ห่อใบตองนะฮะ
นี่ฮะ ถ้าใครชอบกินเต้าหู้นี่จะรู้
ครับ
ว่าอืมที่นี่จะแปลกบางคนก็ดูแค่ปลาแต่ผมว่าผมดูถึงล่าง
เต้าหู้ครับผม
ผมบอกมีเต้าหู้ด้วย
มี
ฮะ
ซอสมะขามเป็น
มีซอสมะขาม
ปกติแล้วจะราดมาเลยนะครับ
ครับ
ราดปรุงรสมาเรียบร้อย
นี่เป็นซอสมะขาม
ครับผม
ซอสมะขามนี่ต้องเหนียวใช่ไหมฮะ
อันฮะอันนี้เหนียวอันนี้ก็ฝีมือ
ต้องเหนียว
เป็นซอสโบราณ ซอสมะขามโบราณที่พี่สาวผมเป็นคนปรุง นะครับ <laughs> เป็นผู้ปรุงเอง
อืม อร่อยมากครับ
ครับ
กินแล้วนึกถึงแม่
<laughs> จะเป็นแบบสูตรโบราณจริงๆครับ
โบราณ ฮะ เพราะแม่ผมกับเตี่ยเตี่ยเขาจะมาจากเมืองจีนเขาจะทำซอสพวกนี้จะคล้ายๆกัน
จะเน้น ใช้น้ำ ใช้ น้ำตาลก็จะใช้เป็นน้ำตาลจากเมืองเพชร
อืม
นะครับใช้น้ำตาลแท้
เป็นน้ำตาลโตนด
น้ำตาลโตนดครับผม
อืม กินปั๊บจะรู้เลยถ้าเป็นน้ำตาลทรายธรรมดามันจะรสชาติจะอีกแบบ
จะฮะจะจะแหลมกว่านี้ครับจะไม่นุ่มนวล
มันจะไม่นุ่ม
รสชาติจะไม่นุ่มนวล
ครับไอ้นี่มันจะเข้ากันกับมะขาม
ครับผม
อือหือ อร่อยมากครับ
ครับ
อ่ะอย่างอื่น
อย่างที่สามก็ที่จะแนะนำคือ
เฮียปอเอามาเยอะเลยครับวันนี้
<laughs> มีต้มยำปลาช่อนนะครับ
ตอนนี้เป็นต้มยำนะฮะ
ต้มยำปลาช่อนครับ
ต้มยำก็แค่น้ำ
อันนี้ผมไป ได้รับเชิญไปจากรายการของเชนชวนชิมก็ เมื่อ ห้าปีที่แล้วนะครับสี่ปีที่แล้วห้าปีที่แล้ว ที่ไปเวิร์นเทด
ครับ
ที่เวิร์นเทดผมไปจำหน่ายของดีทั่วไทย
อือหือ
นะครับก็ได้รับเชิญไปไปจำหน่าย
อืม
ต้มยำปลาช่อนตัวนี้
นี่
วันวันละร้อยกว่ากิโล
หมด
ครับไม่พอขายครับ
เป็นต้มยำที่รสชาติจัดจ้านมากครับถือว่าจัดจ้านมาก
ขายดีมาก ครับ แล้วก็ใช้น้ำมะขามเช่นเดียวกันครับ
อ่ะ ใช่ไหมฮะนี่ไม่มี
ใช่ครับ
มีมะนาวบ้างไหมไม่มีเลย
มีฮะมะนาวสดที่นี่จะใช้มะนาวสดที่นี่จะไม่ใช้เจือปนเลยครับ
นิดนึง อืม เดี๋ยวนี้มะนาวแพงนะ
มะนาวแพงก็ใช้ครับ
เฮียปอก็ใช้นะ
ใช้ครับเวลาผมเอามายำหรือเอามาปรุงนี่ก็ต้องผสมมะนาวด้วยเหมือนกัน
อืม
ครับ
อืมแต่มีก็ก็คือมีมีมะขามด้วย
มีมะขามด้วยมะนาวด้วยครับสองอย่างรวมกัน
อาหารที่นี่รสชาติค่อนข้างจัดจ้านนะครับ
ครับ
นี่เรา ผมว่าชิมกันไม่หมดแล้ว เพราะว่าจริงๆรสชาตินี้คือการันตีได้เลยว่าอร่อยทุกอย่างนะครับ ทีนี้อยากจะให้เฮียปอเนี่ยบอกบางคนที่ดูอยู่ อาจจะเป็นต่างประเทศนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้หรือว่าที่ดูอยู่ตามต่างจังหวัดนะฮะใกล้เคียงบริเวณนี้นะครับถ้าจะเดินทางมาสิงห์บุรีนี่มาหาร้านนี่หายากไหมฮะ
ครับ ครับก็ไม่ยากนะครับ สำหรับท่านที่จะต้องการมาเมืองสิงห์และยังไม่เคยมาเมืองสิงห์นะครับ
ครับ
ก็ขอให้เรียนให้ทราบเลยนะครับว่า ขอให้นึกว่าท่ารถจังหวัดสิงห์ อยู่ตรงระหว่าง center กลางใจเมืองของจังหวัดสิงห์บุรีเลยนะครับ
ครับ
เข้ามาในตัวเมืองสิงห์แล้วนะครับถ้ามาทางกรุงเทพผ่านข้ามสะพานน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาก็เลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาในตัวเมืองเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าไม่สะดวกก็ถามกับจราจรดูก็ได้นะครับว่า
โอเครู้จักกันหมดแล้วครับ
รู้จักครับแล้วก็ท่ารถบขสอยู่ที่ไหนผมจะอยู่ที่ท่ารถบขสพอดี
อืม ครับ ทีมงานทีมงานขับรถมาตามมาอีกคันหนึ่งนี่ก็มาไม่ถูกนะครับ
นะครับ ครับ
แล้วปรากฏว่ามาเจอตำรวจนะก็เลยถามไปก็ต้องขอขอบคุณเอ่อ
ครับ
ชื่ออะไรไม่ทราบจ่าชีพหรือหมวดชีพหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ
อ๋อจ่าชีพครับผม
ครับผม
ครับ
เอ่อก็อำนวยความสะดวกมาครับผมฮะ
ได้บอก ครับผมอ๋อขอบคุณมากครับ
ก็ <coughs> แล้วถ้าติดต่อมาที่เฮียปอโดยตรงก็ได้นะครับโทรศัพท์มาถามเลยครับที่
ครับ ครับ ที่ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ หนึ่งหกแปดห้าเก้าห้า นะครับแล้วก็เบอร์ที่ร้านนะครับ
ครับ
ศูนย์ สาม หก ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเบอร์นะครับ
ครับ
ห้า หนึ่ง สอง ห้า สาม เก้า ครับ
ครับก็โทรกันมาได้นะครับ
รหัสรหัสศูนย์สาม หก นะครับ
ครับก็สั่งจองกันมาก่อนนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยวันธรรมดาที่ไม่เว้นเสาร์อาทิตย์ที่นี่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเยอะนะครับกรุณาโทรมาก่อนนะครับแล้วจะได้กินของอร่อยการันตี
ครับผม ครับ
confirm ครับจากสภาชวนชิมแล้ววันนี้ก็หมดเวลาพอดี
ครับผม
แต่ก็จะมีเป็นประกาศเล็กๆน้อยๆฝากให้เฮียปอนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
เพื่อการันตีว่าอาหารของเจริญทิพย์อร่อยจริงๆครับ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเฮียปอครับ